อ๋อสวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่ในช่อง Showgai และคุณก็อยู่คนไกลๆอย่างผมนะครับ คุณเห็นข้างหลังไหมครับ คุณเห็นข้างหลังไหมนี่ นี่เลย Speed Pass เจ็ดเอ็ดยี่สิบเอ็ดใช่ไหมวะ ดูแป๊บ ใช่ยี่สิบเอ็ดครับ บอกเลยว่ารถรถดีนะครับ รถดี ที่จริงเป็นรถเติมครับ มันไม่ใช่ Speed Pass นะ เรามาคั่นไว้เฉย ดู skill กันดีกว่า drift ได้ mini boost เพิ่มความสามารถเพิ่มขึ้น drift ทุกสี่ครั้ง mini boost ความเร็วเพิ่มขึ้น ห้าจุดสอง กิโลเมตร เป็นเวลา เจ็ด วินาที nitro power เพิ่มอีก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มระยะเวลา mini boost อีก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ช่วยได้มากแล้วมันเนี่ย ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดหนึ่ง วิ เออ ครับ กลางซ้ายซ้ายซ้ายหมดเลยครับ เพิ่งหาทีพอยต์ครบนะ เลยได้มารีวิวหลังเพื่อน แรงก็อีก S ยี่สิบสี่ top ห้าสิบเอ็ด มาดูกันดีกว่าครับ Speed Pass ซีซั่นนี้มันจะรอดไหม อยู่กันในด่าน Autumn Story ครับ
Okay.
ไม่ มา ทันใจวะ
ขอเซ็ต
นิดนึง เอาไหลเอาไหล เฮ้ยเฮ้ยเข้ามาดิเข้ามาดิ หนุ่ม โอ้ย ก็ตามผมทันผมไม่ตาม อะไรวะผมไม่ตามเขาทันหรือไม่ เฮ้ยเรียบร้อย แล้วพูดไปทันจบเลยอะเนาะเขาพลาดไปแล้ว ฮึบ ซี ดับเบิลยู โอ้ยไม่ติด สไลด์ ซี ดับเบิลยู ไป ไปแล้ว ฮึบ รีบูท โอ้ย พลาดพลาดดีอยู่เขาไม่ตามมาฮึบ แน่แน่อย่าอย่า ผมรอดอยู่แล้วแหละ ไม่พลาดอยู่แล้วก็มาดิก็มาดิ อืม เรียบร้อยครับ บวกเจ็ดแต้ม ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดี คุณอยู่ในด่านทะเลทรายอ่ะ อินเดียอินเดีย อินเดียเฮียอะไร เฮ้ย เสียงเกมหายไปไหนวะ ไม่จริง เสียงเกมหาย กด อี ซี ยู ไม่ตรงนี้แหละมาดิมาดิ เฮ้ยเฮ้ยบางลายเป็นนะ จะแซงจะแซง ปึ๊บไม่แซงครับโอ้ย ก็มาดิก็มาดิ โอ้โห เกือบชนเสา ทำทันไหมเนาะทำทันไหมเนาะ ปึ๊บ โดดไปเลยอุ้ยเขาเรียนลายอะไรนั่น โว้ว ตามไม่ทัน
Fatality.
โอ้ แค่กลับมาแล้วลดไปกี่แต้ม เอ๊ะทำไม่ได้แปดแต้มมาที่ที่สอง จับคู่นานไม่ไหวครับไปเล่นคนเดียวดีกว่ามา ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู เออตึงจังวะตึงจังวะ บักอีโก้เนิร์ดนานซะด้วย อุ้ยอุ้ย เอาวะ โอ้ยโอ้ยอย่าอย่า เอามาดิ อุ้ยเกือบ โอ้ยไหล ไออีโก้มันมันตึงจังวะ ไม่ได้เอาวีคเลยนะ มันมันตึงจัง เล่นยังไงของกูวะ โอ้ยหูฟังดับข้างหนึ่ง โอ้ย โอ้ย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 ไม่จริงแมว ไม่เออ ทิ้งห่างอยู่ก็ทิ้งห่างอยู่ สวย โค้งให้ไว โค้งคม กดบูทให้แม่น โอ้ดีไม่ตึง เข้าเส้นใจห้าสามโอ้โห ห้าสิบสี่ครับ มันมีบูท จะแต่เบรกทำไมเล่ามาเล่นคาที ควิกเทิร์นเข้าโค้งไป เฮ้ยชนชน กูไม่ไม่ชนไม่ชน โอ้ยโอ้ย นับราวเท่าไหร่ครับ คิดว่าสามสี่ไป สามสี่หรือเปล่า ตก สามสี่จริงๆด้วยไปตกรอบหนึ่ง โถเว้ย อ้าวสวัสดีสตีซีตับเวลสิบ ซีตัดเจอซีตัดวะ อุ้ย เอา ได้อยู่ได้อยู่ ไว้ไหล รถสะบัด ติดบานดิฟ เท่าไหร่เท่าไหร่ หนึ่งนาทีสิบเอ็ดวิ สิบสองโอ้โหซื้อได้หนึ่งวิก็ไม่ให้กูขี้งกจังวะ เอาละเล่นมาเยอะแล้ว ก็ได้เวลาแล้วสินะที่ต้องจากลา รถก็ดีนะครับแรงเร็วแรงแต่สู้รถ เติมเมตาเมตาไม่ได้หรอก แต่ก็มาตรฐานนะครับ ผมให้เท่ารถคันนี้แล้วกัน เกือบเท่าอะผมก็ไม่เคยเล่นหรอกแต่เคยเล่นตอนมาอัพเต็มอยู่นี่ จำได้กูเคยอัพเต็มไม่ใช่เหรอนี่ไง ผมว่าสู้ เอเชียไมเทนัมได้ครับ ดีจัด การใช้งานก็คล้ายๆกันครับด่านดีฟบ่อยๆเอาละ โม้เยอะแล้วไปก่อนครับบ๊ายบายขอจากลาป้อมบนด่าน My West ไปเลย หนึ่งวิหนึ่งวิโอ้โห อะไรวะ จะจบอยู่แล้วก็ไม่ให้